สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับก็คืนนี้ผมไม่ได้ลงดาวโจนส์สตาร์นะครับพี่ๆดาวโจนส์สตาร์ผมลงแค่ในกลุ่มเนาะ นะครับ ก็คืนนี้จะลงเป็นในหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ สำหรับนะครับแนวทางเมื่อคืนนี้ก็ถือว่านะครับปังๆเนาะปังๆใน2รอบหลุดไป1รอบนะครับหลุดไปลาวกาชาดแต่ว่าในรอบดึกนี้แบบ มาในตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะครับก็ยินดีกับพี่สมาชิกด้วยนะครับผม ลาวกาชาดเนี่ยผมให้5กับ1ไปนะครับผลที่ออก490กับ24นะครับดู เน้น14แต่เขาออก24นะครับในรอบนี้หลุดไปนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับให้8กับ4ผลที่ออก378กับ14นะครับใครเอา4ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่4114นะครับมาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ส่วน378นะครับ78ของเราไม่มีนะครับใครเอา8ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่78นะครับก็ถือว่ามา2ตัวเด่นเลยนะครับ ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับผมให้5กับ1ไปรูด5ผลที่ออก661กับ59นะครับพี่ เน้น56นะครับเน้น56แต่เขาออก59นะครับใครวิ่งรูดที่5นะครับเข้าไปที่59นะครับส่วนใครเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่1661ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ก็ถือว่าปังๆนะครับพี่สองรอบดึกเนี่ย ปังๆเลยนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจแอดได้นะครับผม ส่วนแนวทางของนะครับค่ำคืนของวันที่2เนาะ2ตุลาคม2566นะครับเดือนใหม่แล้วก็ขอให้ปังๆเฮงๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็ 0822091054 นะครับผม ของเรานะครับลาวกาชาดนะครับผมได้ 9 แล้วก็5นะครับสายรูด ให้ไปที่5นะครับผม 92 94 95 50นะครับ52 54นะครับผม3ตัว952นะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ลงเร็วหน่อยนะครับพี่ๆเนาะก็แต่ก่อนก็มีพี่ๆสมาชิกแนะนำมาบอกว่าทำไมไม่ลงแนวทางให้เร็วๆนะครับจะได้มียอดวิวเยอะนะครับพี่ๆผมอยากจะบอกว่ายอดวิวนะครับยอดวิวผมก็อยากได้นะครับพี่ๆยอดวิวผมก็อยากได้แต่ ในความเป็นจริงก็คือว่าผมทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับผมทำงานควบคู่ไปด้วยแล้วคราวนี้ แนวทางที่ผมลงในช่องทาง YouTube ก็จะมีทั้ง หุ้นนิเคอิเนาะหุ้นนิเคอิแล้วก็ฮานอยนะครับรวมไปถึงลาวสตาร์ด้วยนะครับแล้วก็ ลาวรอบดึกดาวโจนส์นะครับพี่ๆแล้ว แนวทางในกลุ่มเนี่ยผมลงเกือบทุกๆแนวทางนะครับพี่ๆก็อยากจะแจ้งพี่ๆสมาชิกไว้ว่า มันไม่มีเวลานะครับพี่ๆไม่มีเวลาเนาะแบบนี้ดีกว่าผมก็อยากลงแบบ เวลาให้มันเร็วๆนะครับเหมือนอย่างเนี่ยดาวโจนส์เนี่ยสมมติว่าเขาออกรอบดึกเนาะผมก็อยากลงตั้งแต่เช้านะครับเพื่อจะได้มีคนเข้ามารับชมเนาะแต่คือบางครั้งเราก็ต้องลงอันไหนก่อนเราก็ต้องลงอันนั้นก่อนนะครับไม่มีเวลานะครับพี่ๆก็ขอบคุณเนาะสำหรับคำแนะนำนะครับสำหรับขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกอยาก ยอดวิวก็อยากได้นะครับแต่ว่าเราทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเราตัวคนเดียวนะครับเราตัวคนเดียวเราทำคนเดียวนะครับ ทำคนเดียวตัวคนเดียวแล้วก็คิดคำนวณคนเดียวนะครับพี่ๆก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ เราไปต่อกันเลยดีกว่าเนาะดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข3แล้วก็เลข7นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข3นะครับ71 74 74แล้วก็73นะครับ31 34 38นะครับเม็ดเดียว731นะครับผม นี่เลยนะครับผม ส่วนดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ปกติเนาะหยุดมา2วันแล้วนะครับ ก็ท่านใดยังไม่แน่ใจก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะ ค่ำคืนนี้ผมได้เลขพี่น้องนะครับ4กับ5นะครับผม สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข5นะครับ41 47 48 53 57 58นะครับเม็ดเดียว4 5 7นะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเป็นกำลังใจให้น้องแอดเนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์หรือว่าถ้ามีเวลานะครับก็รับชมหนังขายาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพราะว่า หนังขายานี่ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักนะครับหัวใจหลักของช่องเรานะครับพี่ๆเนาะก็เป็นการสนับสนุนช่องด้วยนะครับผมเนาะก็อย่าลืมรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีกันทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ